เลขหนึ่งครับหมายเลขหนึ่งหมู่สามหมู่สามมันยังไง หมู่สามโปงเบี้ยครับอย่าถามค่ะหนูกำลังกินค่ะอย่ามาถามค่ะ ลูกสาวของแม่สุภาพันธ์ครับคุณแม่ซุกหลังลูกส่งเข้าประกวด หมายเลขสองพิมพ์ชยาครับค่อยๆกินครับค่อยๆกินลูกค่อยๆกินสงสัยจะเสร็จประมาณตีสามครับผมกินแล้วเธอก็พักผ่อนตายกูตายตายกูตายลูกว่ะลูกว่ะสู้ไว้บ่ลูกสู้ไว้บ่ลูกเอาค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน พิมพ์ พิมพ์ชยาจากหมู่สองห้วยหลวงไซครับผม ไปที่นัชชาน้ำมันครับนัชชาน้ำมันกินแค่มือเดียวอีกมือหนึ่งไขว้หลังไว้กินแบบสบายกินแบบชิวๆครับชิวๆชิวๆครับชิวๆไม่ยิ้มไม่หัวใส่ผู้ใดเลยครับผม เขาชิวมากหมายเลขสามนัชชาจากหมู่ห้าครับผมป้า โธ่เด็กหญิงไพวันนะเด็กหญิงไพวันนะไพวันปสองครับไพวันปสองซิวมากทั้งกินทั้งเต้นทั้งกินทั้งเต้นปาด ปาดมันเจ้ากินหรือเจ้ายังมาเบิดไปก่อนหมูแท้นี่นะปาดยัดใส่ยัดใส่แล้วครับเต็มศพเต็มปากเลยโอ้โห นี่คือไพวันหมายเลขหกครับผมเด็กหญิงไพวันปสอง เหลืออีกตอนเดียวครับเหลืออีกตอนเดียว นั่งท้าหมูเนี่ยหมูเขาเรียอะไรอยู่นะ นอนเบนท้าก่อนกันได้หรอเขาผักกันเรียอะไรอยู่นะ รอเขาเนี่ย รอเขาเนี่ย นั่งลงก่อนเสาเมียก่อน เออยอกรอยอกรอ เหลือตอนเดียว ย่างไปโซมูนะย่างโซมูนะย่างโซมูนะเหลือเหลือตอนเดียวครับไพวันกำลังไปอวดหมูครับอีสันเหลือตอนเดียวหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะโอ้ยโอ้ยเช็ดศพเช็ดปากพร้อมกินน้ำค่ะกินน้ำค่ะน้ำไม่หมดค่ะยอขวดค่ะ เอากองเสียเสียหน่อยครับเสียหน่อยเอ้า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  ป้าดเดี๋ยวนอนดีป่ะเบิดก่อนหมูก่อนซุ่มอืมเอียกเอียกเอียก โอ้สุดยอด และแล้ว เด็กหญิงไพวันหมู่หนึ่งบ้านไร่ม่วงก็เป็นผู้ชนะเลิศได้รับเงินรางวัลไป ห้าแสนสองครับผม <laughs> สุดยอดเขาฟังสิแล้วไงบ่น้อย เขาฟังสู้ไว้บ่น้อย เอากินไปเรื่อยๆตีสามจะเมียบ้านเขาฟัง แถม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  แถมตัวกินหรือตัวดมเนี่ยน้อย เขาแข่งขันกินก็บ่ได้แข่งขันดมก็ นัชชาน้ำมันครับผมเขายังไปเรื่อยๆซิวๆใครจะชนะก็สั่งหัวเขาครับผมอีสันกินไปเรื่อยๆค่ะ และหมายเลขสองพิมพ์ชยาค่ะโอ้ถึงกินถึงเสร็จยาตะลิตูนให้ลูกคุณนะซู ลูกสาวคุณแม่สุภาพันธ์ค่ะไม่น่าซุกหลังลูกมาเลยลูกสู้ไม่ไหวนะคุณแม่สุภาพันธ์นะ
เอาไปกินบ้านค่ะบัดนี้นะ
และแล้วเราก็ได้ผู้ชนะนะครับผมเด็กหญิงไพวันจากหมู่หนึ่งเสียงประมือดังๆ